คู่ชิงนะครับชิงสิทธิ์นะอันดับ 1 อันดับ 2 นะครับ ระหว่าง deck นิทานนะ Dungeon World กับ deck Magic World นะครับกาก้านะครับไปดูกันเลย ฝั่งไหนเริ่มก่อนนะ ฝั่งของ Dungeon World เริ่มก่อนครับ
เด็ก นิทาน
เล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยผม โอ้ my god
อะไรวะเนี่ยมือ
ดอครับผม ชาร์จครับดอ เซตครับแฮปปี้เน็ต
อะไรอะไรเอาเรื่อง
เอ้ย เกือบละเกือบจะอันนี้ก็ได้ไอ้นี่ครับเกต
มันยิงตามันยิงไม่ไก่เทมใช่ปะ
ใช่ครับตาอิงเวกไอเทมได้หนึ่งใบ
อะไรอะไร
เสิร์ชไอเทม
ได้เลย
เอาแล้วครับผมอันนี้ขึ้นมือ
มี search ต่อจะได้สับทีเดียว ไม่คิดว่าจะ search ต่อ
ไม่มีแล้วไม่มี
สับเลยนะ
อะไรครับสับเลยครับสับเลย ไม่มีเสิร์ช
เออเริ่มถามเลย deck เรา50เปป่ะ
55
โอเคแค่นั้นแหละ
เพราะว่าผมต้องเอาร้อยออกผมเลยใส่เพิ่มไป2ใบ จริงๆมันจะได้แค่ 52
มันเป็นธรรมเนียมหาของพี่อ่ะ
ใช่
เผื่อมีไอ้คนบ้าเล่นอบิเกล
เท่าไหร่ครับผม บัดดี้ครับฟอร์ลิส
ได้
แล้วก็ ลงมูลไลท์ครับผม
ได้เลย
ใบที่3ทำอะไรไหมครับ
ไม่
งั้นผมขอไล่ต่อครับเฮกเซนทำอะไรใบนี้ครับ จากนั้นผมเจ็บ1ใบเชิญเข้าโซน
ช่วย โอ้
แล้วก็ชาร์จ1-2
เล่นเลยเล่นเลย
ใบนี้ถูกทำลายครับขอ1เกต
เลือก
เลือกได้เลย
เลย เลือกเลย
เกตนี้ครับเกตแรกครับผม
นี่นะ ขอบใจเวทใบที่หนึ่ง แยกเวทเป็นสามใบนะ
ได้ครับได้ เลย
อืม
เจอเมจิก คิดสักครู่ โดดเลยครับผมโอเคโดด
อืม
นิทานแล้วก็ แพทเทิร์นเลยครับผม สองที่ครับ
รับเลย
กดเทคเป็นของอลิสครับเอาเฮนดี้เข้าโซน
สแตนเนาะ
ครับผมสแตนแล้วก็เทคแฮปปี้เนตตัวสองครับ
อ่าฮะ อ่าเทคหนึ่ง
ครับผม
อืม
ผมเข้าไฟนอลแล้วก็ผ่านเลยครับ
ทันจบ
ครับผม
อืม
อืม
ทำอะไรไหม
<laughs> เอาเลยครับผม
โอเค
รู้สึกแปลกๆกับตัวนี้จังเลย
ลิตเติ้ลไลท์ทำอะไรไหม
Little Light เอามอนหนึ่งใบเข้าเกตหรือดอกใช่ไหมพี่
ใช่
คิดสักครู่ครับผม อืม ยังไม่ทำครับเอาเลยครับ ได้
อืม อ่ะสกิลเบดเมด
ครับผม
ยิงอลิส
ยิงอาริส คิดสักครู่ครับ โอเค เปอร์เซ็นต์ครับ มาเฮอาริส ชาร์จ จุดสอง แล้วก็เจ็บหนึ่งอาริสเข้าโซ โอเคครับต่อเลยครับ
พอน้องหมาทำอะไรไหม
น้องหมาทำอะไรได้ครับ
มันบอกเมื่อลงมาแล้วมีเพื่อนเผ่ามังกรเทพโม่สองติดเวทกี่ใบชาร์จฮิวเท่านั้น
ติดไปกี่ใบชาร์จฮิวเท่านั้น
เอออยู่กับแพลวน่าจะชิดหน้า
ทำอะไรไหม
อืม
อ่ะประกาศคอ
ประกาศคอ ทำ กดเทคใช้คอสปอโลพลังใบนี้ผมเลือกทำลายเป็นเบสเมน
โซกา
โอเคครับแล้วก็ โอเคคออันนี้คอหนึ่งเกม
อ่า โอเค
โอเคครับแล้วก็เจ็บหนึ่งเลือดยัดโซ
อืม
ต่อเลยครับ
หมา
โอเคครับเอาเลย
สองใบสองเกตสองเลือด
โอเคครับ ไม่กดเด็ดมาจ้า จากนั้น
แบทเทิลเลย
แพทเทิร์นกดคนนี้ครับ แล้วทำลายได้แค่มอนเตอร์ใช่ไหมพี่ทำลายเวท โอเคครับตัวสองด้วย แล้วก็ ผมกดเทคเล็กต่อเลยครับคอหนึ่งตัวไซส์หนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บ
ตัวจอแดน
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ประกาศลิสคิดแป๊บหนึ่ง
ประกาศเอลิส
ได้ครับอ๋อ
คิดแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
อ๋อนี่เคาน์เตอร์โอเคแล้วก็อ๋อเอาฝั่งนี้เขาจะทำอะไรก่อนไหมแล้วค่อย
ใช่
อืม
ประกาศนะ
ลบเทค
อ๋อลบเทคอ๋อประกาศแล้วสั่งประกาศอ่ะ
โอเคครับ
อ่า
ก็คือเทคตัวนี้หาย
ใช่
ใช่
ก็พอไม่ได้
เอาไม่ได้
แล้วก็ คิดก่อน เบรด เบดเมดไปยิง ขอยิงเอ็มมาก
โอเคครับ เทคเอมมาครับขอหนึ่งเกต
ประกาศขอขึ้นเทคขอเกตนะ ขอเกตใช่ป่ะ
ใช่ครับขอเกตเจ็บหนึ่งเลือดนะโซ
สวิตช์หลบหนี
ได้ครับ
บัดดี้คอ
คุณกาก้า
มีอะไรต่อไหม
ไม่มีแล้วครับเอาเลยครับ
มือกี่ใบ
มือมี6
ลิงก์เลยสี่ขีวิ่งกลาง
โทอีเฟลครับเลือกเป้าวันนี้ไปทำลาย
สแตน
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวคิดก่อนอันนี้ใช่ป่ะกดเฟล
ครับผม
ได้
อยู่2ครับจั่ว จากนั้นเทคลงผมเทคหนึ่งยาโซครับ
ชินจีโว
ชินจีโวเหรอ เอาเลยครับ เอ้ยเดี๋ยว โอเคขึ้นเทคชินผมเคาน์เตอร์เลยทีไปที่3 แล้วเนาะ
หยุด โอเคหยุดไม่ให้คอต่อ
ได้จั่วอยู่ครับโอเค
ได้
เอาเลยครับ
เอ็กซามิเนตทำได้ไหม
เอ็กซามิเนต เปิดเอาเลยครับผมไม่ทำครับ
อืม อะไร
เทิร์นดอ ชาร์จ ดอ มือกี่ใบครับ เซตวันเดอร์ปีทำไมครับ ก็ไม่ได้ทำ
อืมได้
เซตวันเดอร์ปีน ลงอาลีครับ ลงเมล แล้วก็ไปที่3จอแดน ไปทีครับ
คิดแบบ
ขึ้นเทคจอแดนทำอะไรไหม
ไม่ประกาศคอคิดแบบ
ได้ครับได้
หยุด
โอเคครับขึ้นเทค ทำอะไรไหมครับ
บอทหน้าหลังลบ3,000คีลบหนึ่ง
3,000 -1โอเคครับเทคตัวหนึ่ง
เอาเลย
โอเคคีลบหนึ่ง
-3,000 สแตท
จะจบเธอเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ทั้งบอร์ด
จบเทแม่เจ้า คีทั้งบอร์ดลบหนึ่ง
-3,000
บัตเทิลแล้วครับผม
ไม่ทำอะไร
มือตอนนี้กี่ใบใบเดียว ตีการออกครับ ฮิตมีเทค
อ่ะ
ผมเลือกเวสเซตครับเปิด2
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
มาจาโม่เอานิทาน1ใบขึ้นมือครับอีกใบหนึ่ง
ขอดูด้วยเป็นอะไรมันบอกโมทิ้งซิงสอง
เอาทิ้ง
ต้องเห็นเลยโอเค
อ๋อต้องเห็นด้วย
ใช่
เข้าโซเวเซต แล้วก็หนึ่งใบขึ้นมือ
หนึ่งมือหนึ่งโซใช่เปล่า
ใช่ครับ1มือ1โซครับ ขึ้นมือเอานี้เข้าโซครับ จากนั้นเวสเซตมีการเข้าโซครับตัว 2
ตัวสองได้
ก็อันนี้มี item ลุกครับ
อ่าอ๋ออ๋อ
ใช่ ครับจะได้ double tap ต่อเมื่อมี
Double Attack
item ครับ
อ่าอ่าอ่า
โอเคครับแล้วก็ ตีกลางครับ
Power เท่าไหร่นะ
power เพิ่มเป็น16,000ครับ
16,000
16,000ลดไป 3,000 เหลือ
ไม่มีเพน ลดเหลือ 13,000ก็ขึ้นเทค
13,000
เจ้าของเทิร์นก่อน
เจ้าของผมเลือกเทคเลือกเป็นเวสเซตครับเปิด2เอาไปนี้ขึ้นมือครับ ใบเดียวเข้าโซ
ชินจีโว
ได้ครับเอาเลย
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร งั้น ผมเอาเป็นอาริสตีครับ
กี่คิอ๋อไม่มี
มีไม่มีเพนนะไม่มี
มันไม่มีเพน
อันนี้จอแดนตีครับ3 คี
โดนลดเป็น1คิ
เหลือสอง
เหลือ2
11
กดเทคอลิสครับ เข้าโซ ลุก เลยตีเหลือ3คีครับ
เหลือแปด
เหลือ8กดครับเข้าโซ ลุก3คีครับ
เหลือห้า
อันนี้จะเหลือ2คี
เหลือสาม
เหลือ3กดคอไม่ได้ final ครับผ่านเลย
อ่าฮะโอเค เลือดเหลือแปดเนาะ
ครับผม
ต้นจั่ว จั่ว เลือดสามลงไม่ต้องจ่ายคอร์สจั่วสอง
โอเคครับเข้าเลย
เซฟิรอต
เซฟิรอด สักครู่นะครับเซฟิรอด ก็ติดไปนี่ครับ
อ่ะ
ตัวได้มากต่อเลยครับ
อืมไม่มี กากา
โอเคครับไม่ทำอะไรเอาเลย
แพทเทิร์นแล้วทำอะไรไหม
Battle มือกี่ใบครับ3 4ไม่ทำครับ
อืม ขี้เกียจคิดแล้ววิ่งใส่เอมม่าเลย
วิ่งใส่เอ็มมากดเทคคนนี้ครับเคาน์เตอร์ทำลายใบนี้ เห็นเป้าชาร์จหนึ่งเกต
อ่า เดี๋ยว
โอเค
เอาดิ เอาเลย
เจ็บหนึ่งเข้าส่ง จากนั้นเทคไปนี้ผมทำลายจั่ว
แปะ
ได้ครับ เรียนได้
อะไร
เรียนดี โอเคครับจั่ว
มีอะไรต่อไหม
ไม่มีครับต่อ
ชินจีโว
ขึ้นเทคชินกดเคาน์เตอร์วันนี้
ทำไมเกมมันตึงจัง
หนึ่งไร กับจอแดง
จอ
โอเคครับ ก็ขึ้นเทคจอแดงครับ
ขึ้นในจอได้ คือเลือกชาร์จเกตชาร์จสองก่อนแต่ถ้าหลังชาร์จครั้งแรกไปเกตต่างกันสองหรือมากกว่าชาร์จอีกสองชาร์จสี่
ได้ครับ โอเคครับผมเลือกเทคตัวนี้เป็นจวน
เป็นจั่ว
โอเคครับ
มีอะไรต่อไหม
ฝั่งบุกอยู่เออ
ไม่พี่ขึ้นเทคจั่วลงผมส่วนด้วยคิลเลอร์
อ๋อชัวร์แล้ว
ทำอะไรไหม
ไม่ทำครับเอาเลย
ก่อนนะ
ครับผม
ตีกลางพุ่งเทคพุ่งสามอย่างไปที่เลือดทั้งหมด
สามอย่างไปที่เลือกทั้งหมด มีเพนไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี สามอย่างมาที่เลือกทั้งหมด มันจะเป็นยิงหนึ่งสามครั้งใช่ไหม
ใช่แต่ทั้งหมดนี้คือเชนเดียวบอกแค่นี้
เช่นเดียวเออเช่นเดียว
ทั้งหมดนี้คือเทคเพราะมันยิงแล้วสเปซออกสามทีสามอย่าง
อืม ปล่อยครับรับหมดเลย แล้วก็วันนี้ถูกทำลายครับ
เก็บไหมไม่เก็บใช่ไหม
อ่า
เก็บไหม
ไม่เก็บครับไม่เก็บ
โอเคเอาเก็บให้เลือก
แล้วก็เก็บ หนึ่งเก็บแรกเลย
นี่นะ
ครับผม
อาริสโดดไปแล้วใช่ปะ
โดดเหรอครับ
ไฟนอลเฟส
ครับ
ชินกลางโทพานิเชอร์
ตายครับ
โอเคครับนะ
เอาครับผม
โอเคนะครับตาที่สองนะครับ
เช็คมา
เป็นฝั่ง Dungeon เริ่มก่อนนะครับ ตาแรกก็
โอเคครับรอ
Magic เนะชินการกันทัวร์เฟอร์นิเจอร์ไปเลย
อันนี้ต้องขอ respect ด้วยไหมพี่
ฮะ
ต้องขอ respect ด้วยไหม
เออเออขอ
เขินตัวประจานลิส
ขอเป็นตัวอย่าง
เอางี้แล้วกัน คอมูลไลท์เราเรียก ทำไปเลยจะคอตัวเอ็มมาร่างสามมันเราเรียก
เอาแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอก
แปลว่าไม่เชียร์อะไรทั้งนั้นจนกว่าจะคอมูลไลท์
เออเออ
โอเคครับ โอ้โหมึงบัดดี้คอเลย
หนังสือหายใช่ไหม หนังสือนายหายใช่ไหม ชัดเจนอันนี้
คิดสักครู่ครับ
หนังสือ
<laughs> กำหมัดอ่ะเทคเซนครับทำลายไปนี้โอ้โหเออ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเลือด เอาดิบอกแล้วถ้าไม่ข้อมูลอะไรไม่ยุ่ง
อ่า เราเทียนแน่
หนังสือไปไหนอะ โอ้โหได้อีกตัว น้องน้องมา
ไม่ครับร้อง
น้อง
แพทเทิร์นนะผม
โอเค
อยากจะร้องดังๆหนึ่งทีครับเทคเรื่องนี้แล้ว
บอกแล้วไม่คอมูลอะไรไม่ยุ่ง
ยังไงมูลไลท์
เลือกเลยเลือกเลย เลือกเลย
เข้าโซ
โอเค
เทคไปนี้ตัวสองครับ
อ่า
ก็เทคเคาน์เตอร์คนนี้ครับ
อ่าโอเค เฮนรี่
เทคเฮนรี่ครับ
ไอเทมไง
อ๋อติดได้เลยใช่ไหม
ใช่พี่เคาน์เตอร์คอ
อ๋อไอเทมเฮนรี่มันบอกให้ติดเลยได้
ไม่ขึ้นมือแค่ขึ้นมือพี่
แค่ขึ้นมือ
อ๋อขึ้นมือ
ถ้ามีชีวิตรอดเกินหน้านะ ใช่ไหม
เก็บเลย
ถูกไหม
พี่ใจเย็นดิพี่
โดน
มือสึกได้แล้วว่ามือเขาต้องไอ้นี่แล้ว
น่าจะใกล้ขีดแล้ว
ใกล้ที่แล้ว
อ่ะ
เอาเลยครับพี่ผ่านแล้ว final แล้วผ่านแล้ว
น้องไม่เบิ้ลเหรอ
น้องไม่เบิ้ล
ไม่เทม
น้องไม่มีเทพ
น้องเหงา โอ้โห บอร์ดน่าจะเกลี้ยง
อย่าอย่า
เอาวะจบไม่ได้ก็บอร์ดเกลี้ยงเอาวะ
เออ
ตัว ชัดเจน
ครับผม
เฮ้ยสวยว่ะ อ่ะทักทายด้วยนายวัน
ครับผม
ให้ปะ
ให้เลยครับให้เลย
คุยกันด้วยหมา อะไรบอ
เอาเลยครับ
กินเทคหมานะ
ครับผม
กินกันนิ่ง
ครับ
ชั้นหนึ่งตัวสอง
ครับผม
อ่ะเอ็กซามิเนตต่อ
เอาเลยครับเปิดสามครับ
ชิงชิง บัดดี้คอ
โอเคครับชินกันครับ
คิดก่อนแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง ตีแล้ว
มือกี่ใบครับพี่
เจ็ด
มือเจ็ดใบ
ขออ่านหน่อย
ได้ครับได้ ได้เลยพี่
ทำอะไร
เลือกเทคเป็นถอดโซซิงกาก้า
จ่ายเขาก่อนจ่ายไม่เห็น
โอเค
อ่า แปลงหนี
ได้หนี
เดี๋ยวต่อไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำอะไรนะ
ไม่ทำครับ
หมาคุยกับน้องตรงกลาง
กดเทคอันนี้ครับเตะ
ใบ
อ่า อ๋อตัวถึงใบตีกลาง อืม คิดสักครู่ครับ
ได้
ปล่อย มีแต้มโอเคครับ
มีอะไรต่อไหม
ไม่มีครับต่อเลย
ตีกลางขึ้นคิดก่อน ทุกเทคพุ่งไปที่เลือด
อ่ากี่คีย์ครับพี่
สาม ทุกเทคพุ่งไปที่เลือดนะ
คิดครับ แชร์ครับ
นอนตื่นไม่เป็น
รับไปยิงสามเหลือแปด
อ่า โอเค
ต่อเลย
สองเกต
ครับ
ให้ไหม
ให้เลยครับ
พอจากโซ
เอาเลยครับ
มีแต่ต่อไหม
ไม่มีครับเอาเลยครับ
พุ่งตรงสาม
ชินเลยพี่โทรชินเลย
จ่าเอ
ไต่
โอ้โหจ่าเอ
เป็นฝั่งเมจิกเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ